อ๋อ มาต่อกันนะคะหลังจากที่เราแบบว่าไปช่วยซิกได้แล้วก็ หนีจากแบบอีแบบหุ่นที่มันกระดิกได้ในโรงพยาบาลอะ ซึ่งฉันไม่ชอบ part นั้นที่สุดแต่ฉันผ่านมาได้แล้วฉันรู้สึก ตื้นตันตัวเองชิบหาย แล้วก็มาถึงตอนช่วงที่เราแบบไปเจอเสื้อกันฝนเนาะและอีซิกก็ได้ใส่เสื้ออันเป็นเอกลักษณ์ของชีคือสีเหลืองเสื้อกันฝน เราจะมาต่อกับ อีนี่นะ เหมือนมันเป็นตัวอะไรปะ ตัวอะไรสักอย่าง แมงมุมเหรอ แมงมุมขยุ้มปีปะ ฉันขอเปลี่ยนหมวกหน่อยหมวกอันนี้ดูแบบไม่มีราศีเท่าไหร่ เรากลับไปเป็นแบบ original ดีกว่าเนาะ อันนี้แหละ <coughs> ไปกันต่อ อ๋ออ๋อไม่ใช่ทำอะไรอ่ะ <gasps> ที่ชำแหละอะไรอยู่หรือเปล่าวะ แล้วฉันไปได้อย่างเนี้ย ไปได้แล้วแหละ ไปได้แล้วแหละ ไปได้ยัง ไปได้แล้วเนาะโอเค let's go together you know ไป เออ ไม่ใช่มันโผล่มาจากโอ้ยอีสัตว์แล้วกูกำลังจะพูด ว่ามันจะโผล่มา เอาเหอะ ซื้อหวยเคยถูกแบบนี้บ้างหรือเปล่า อุ้ยเชี่ย เฮ้ยเอาเตียงขึ้นนะ โอเค let's get it ไปต่อ คือเหมือนชีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่ชีจับอยู่คืออะไรเป็นศพคนเหรอแล้วชีก็ชำแหละ ปะ โอเคฉันไปแล้วนะ ต้องขอแบบเทคเดียวผ่านแบบฉ่ำๆเลยปะ อุ๊ยเราต้องหาอะไรไปโยนตรงนั้นเหรอ เดี๋ยวเปิดประตูได้อะ ไอ้เชี่ยต้องไปเอาตรงนั้นไปน่ะมีของอะ ไอ้ซาด ฮัลโหลนะ <coughs> ไปก็ไปวะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าอีหุ่นขยับได้ละ นี่จริงด้วยเราไปไม่ได้เฮ้ย เห็นเหรอ ไอสัตว์ และอีซิกเมื่อกี้คือรีบมาหลบตรงอันนี้เลย คือยังไงเราต้องไปไงอ่ะ เราต้องไปเอาของตรงนั้นอ่ะหรือว่าต้องรอชีเปลี่ยนฝั่ง ต้องหาอะไรมาโยนอ่ะ เฮ้ย ต้องไปไงวะ แน่เราเรากระโดดกันไปเลยไม่ได้หรอ ฉันว่าตามอีซิกดีกว่า ให้อีซิกนำ โอเค อีซิกคือแบบแฮกเกอร์ ไปได้ยัง ไปได้ยัง ไปได้แล้วแหละ โอ้ย คือต้องรอชีกลับมานี่รอชีกลับไปนู่นใช่ไหมให้เราค่อยๆไปหรอ โอ้ย กูเหนื่อยวะ แต่ฉันว่าฉันจะไปหยิบกล่องแล้วกันกล่องมันดูมีอะไรอ่ะ อีตัวลิงกับอีตัวกวางมันดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ อันนี้คือไปได้ยังแต่อีซิกคือแอบโป๊ะสุด ทำไมอีซิกนิ่งอ่ะ คือให้กูไปคนเดียว หรอเจ้ อีซิกมากู อีซิกโป๊ะไม่ไหวมันไม่เจอวะงงมาก อีซิกคือโป๊ะไม่ไหวแล้ว แล้วคือรบกวนเลยนะ ทำไมไม่เอาของมาวางไว้ตรงจุดที่จะอันนี้วะ ไปได้ยัง ฉันว่าไปได้แล้วแหละชีกำลังอันนี้อยู่ เช็ครองเท้าอยู่เราปุตอง ไอสัตว์ อีซิกคือไม่เคยจะมาคิดชีวิตเสี่ยงด้วยกันเลยหรอกมั้ง เฮ้ยหยิบได้ยังวะฉันว่าหยิบได้แล้วละ นี่แหละไอสัตว์ เออ เฮียซิกแหมโป๊ะมาก ไม่จับมึงกินวะ ไปได้ละ ไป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 ไอ้เฮียกูไม่เห็นตัวเองอะอยู่ไหนวะ โอเค เราค่อยช้าๆเนาะ เราไม่เน้นเร็ว คือเราปาปุ๊บเราต้องวิ่งเลยเนาะ ไปยัง ไม่สอบไม่เห็นตัวตัวเองแป๊บนึง วิสัตว์ ไปยัง โอเคมันเช็คของละ เพราะว่าเราค่อยๆดีกว่า เดี๋ยวเรามาเช็คของอีกทีเราวิ่งเลยนะ เรามันไปเช็คข้างใน อ๋อไม่เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้เผื่อมันเห็นต้องไปข้างในฝั่งซ้ายเราไปข้างในฝั่งซ้ายก่อนเน้นชัวร์นะคะไม่อยากเสียเวลาเล่นใหม่ นี่ไงนี่ไงจังหวะนี้แหละคุณนะ ไอสัตว์แล้วติดผ้าห่มเคไป นี่แหละ ได้ยัง ไปสิเฮีย อีควายไอซิกแอบอีซิกแอบกูก็แอบดีวะอีควาย อีสัตว์ โอเค เอาอีเฮีย อีควายกูหลบตั้งนานแล้วเราหลบตามอีซิกเนาะพอเราโยนเสร็จ โอเค ซิกขยับ จริงฉันเข้าห้องมาตั้งนานมันไม่ควรเห็นนะเว้ย อีควายอีซิกหลบโง่ๆหลบแบบเห็นแสงเห็นตะวันไม่เคยจับ หลายรอบแหละ กูเบื่อ ซิกมึงมีพลังเลยปะ ห้อยพาอะไรปะบอกหน่อย เริ่มเซ็งละ โบะตรงไหนเอาปากกามาวงดิ ตอนนี้ฉันต้องตามแบบอีซิกแล้วเวลาแบบว่าสู้กับบอสอะไรเงี้ย อีซิกมันรู้มันรู้ทุกสิ่งไปต่อ <coughs> คงไม่มีหมวกให้เก็บแล้วมั้ง โอ๊ยฉันเพิ่งกินนี่มาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำเจ้าประจำ อร่อยมากนะ คือเลอได้กินแบบ กระเตี๋ยวอะ I love อยู่นะ คืออยากกินอีกอะแต่แบบ พยายามไม่กินเยอะ เวลานี้คือรูอะไรอะ โอ้โอ้ย สัตว์ เราต้องแอบเหรอให้พอมันมีเสียงอะ แล้วรูฉ่ำมาก ใครออกแบบที่นี่วะอีดอกรูเยอะจัด โอเค ฉันว่าชีอาจจะมีบทบาทอยู่อีตัวแมงมุมอ่ะ โอเคเราน่าจะต้องลงตรงนี้เนาะ ใช่ปะ อีซิกลงให้ดูหน่อย อ่ะอีดอก มันต้องลงไปใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย จะตายปะเนี่ยไม่ตายเนาะ เราต้องหากุญแจอีกละ ต้องหากุญแจอีกละโอ้แล้วกุญแจอยู่ไหนเอ่ย อืม ต้องหาที่ไหนเนี่ย หาไหนเอ่ย อืมหรือว่ามันมีวะแค่มองไม่เห็น ไฟฉายมีปะ เอ่ม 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 ให้ทำอะไรต่อวะนี่หรอมีมันมีให้ดึงอ่ะ กุญแจจะอยู่ในนี้ปะ โอ้ยนี่ไง อะไรวะ อ้าวอีเซก อ๋อให้เราแบบไปโอเค รู้ว่าจะขังอีชาน วิศพ ถ้าฉันตายฉันขอไม่มาอยู่อะไรแบบนี้นะในความเป็นจริงอ่ะ ต้องขอแบบอยากให้ครอบครัวเผาฉันไปฉันไม่อยากมาอะไรอย่างงี้ แบบไม่เอาฝังดินด้วยนะอยากเผาแบบสวยๆไปเลย เออไงมันก็ต้องเผาแล้วปะ <laughs> งง ศาสนาเรามันก็เผาอยู่แล้วเนาะ แต่เหมือนแบบเราก็เลือกได้ว่าจะยังไงอะไรแต่ฉันขอเผา แต่ถ้าฉันตายจริงฉันก็คงแบบว่า ถ้าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะร่างกายสมบูรณ์สมบูรณ์ครบก็คงจะ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบบริจาคร่างกายตัวเองไปเป็นแบบ ไปเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เคสกรณีศึกษาให้พวกหมออะไรเงี้ยฉันลืมเรียกว่าอะไรวะแต่ประเด็นคือกุญแจอยู่ตรงนี้ ซึ่งหาอะไรมายันดิ อาจจะต้องเหยียบนี่ข้ามไปนี่ข้ามไปนี่ปะ ดูทรงละ ฮึบ นี่ไง โอเค นี่ เอ้ย อ้าว ต้องดึงมากว่านี้อีกเหรอ แต่ขออย่างเดียวอีหุ่นพวกนี้ห้าม กระเด็นกระดอนมานะคะ ห้ามตื่นขึ้นมาขออย่างเดียวเลย อึ๊บ โอเคขึ้นไปด้านบน ได้กุญแจละ easy อ่ะ แต่ฉันว่าอีบอสแมงมุมไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ถ้าเราหลบในมุมได้เนาะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับอีหุ่นฉันขอพูดคลิปคำนี้ทั้ง เฮ้ยอีซิกยังไม่ได้ขึ้นเดี๋ยว เอา อีซิก อีซิกแกล้งกันปะ ยังไม่ได้ขึ้นเลยใจเย็นนะ อย่ามาแกล้งกันบ่อยดิ ชา ปะ คงไม่มีอะไรให้สำรวจ ไปกันต่อเลย เอามันไม่มันไม่ไข่อ่ะ อ้าว โอเคเป็นไรวะเมื่อกี้ก็กดไข่ไม่ไข่ ฮัลโหล ฮัลโหลแอบงง เกมมันยังมีบงมีบั๊กอยู่หรอ อืมยังไงเนี่ย ฉันว่าอีน่าน่าจะใกล้โผล่มาละ ขึ้นนี่เหรอ อืม อืมเอ้าทำไมอีซีกระโดดข้ามได้เลยวะ เก่งแต่มึง เห็นท่อแบบนี้เรานึกถึงอีอีปีศาจคอยาวตลอดเลย โอ้โอ้ต้องหาฟิวส์อีกแล้ว ต้องหาฟิวส์อีกแล้ว ขอดู pattern ชีก่อน อ๋อเป็นอนามัยล้างมือ มันอนามัยมาก โอ้ยไอสัตว์ น่าจะยังไม่กลับมานะโอ้ยเชี่ยโอเค เนี่ยอีซิกแม่งโปชิบหายหลายรอบไม่เป็นไร พอกูนะฮะพลาดนิดหน่อยไม่ได้ ต้องปีนขึ้นไปใช่ปะ ใช่แหละ เฮ้ยฉันขออีกรอบนึงก่อนดีกว่าเอาชัวร์ชัวร์ชัวร์ อุ้ยดีนะลงมาก่อน เฮ้ย ไปยังไปละไป ไปนี่แหละอึบอึบอึบเอ้า อ๋อต้องดันออกไปก่อนเหรอเอ้ย ไม่ใช่ดันโอ้ยแป๊บนึงฉันแค่ปีนไม่ถึงแหละฉันว่า หรือมันต้องให้อีซิกแบบอันนี้วะต่อตัวขึ้นไปวะ เพราะว่าตรงนี้มันกระโดดเหมือนจะจับไม่ได้นะ งั้นไป อุ้ยหั่นศพเหรออุ้ย ซิกเร็วๆฮัลโหล จริงด้วย ฉันก็ว่าอยู่มันกระโดดไม่ได้นะ โอเค อุ้ยอีเชี่ยมีคนมี ชีวิตอยู่ มีอะไรเก็บปะขอซ่อมกัน ไม่มี มันมีแบบอันนี้ด้วยอ่ะอุ้ยเราต้องฆ่าไอ้นี่เหรอ หรือแค่เราต้องปิดอันนี้ล่อแต่ขอขึ้นไปก่อน อุ้ยเนี่ยรูที่เดิมที่เรามาปะวะ หรือว่าไม่ใช่ โอ้โห เขากำลังแบบใช้เครื่องช่วยหายใจปะน่ะจะไปฆ่าเขาเหรอฆ่าดิวะ ทำไงต่อ ชีมาแล้ว หลบ โอ้ยคนใต้คนไข้จะตายไหมเนี่ย โอ้ย แล้วอุ้ย อันนี้คุณหมออ๋อเป็นชีเป็นแบบคุณหมอ คุณหมอรักษาอะไรวะน่ากลัวจัด แล้วฉันต้องยังไงเนี่ยฉันต้องรอให้ชีออกไปไหม อันนี้คืออะไรคะจัดกระดูกเหรอ น่ากลัวมากคนไข้ดูนิ่งลงนะคะ หรือว่าฉันไม่ไม่ต้องนี่หรอชีน่าจะรักษาอยู่เนาะ อาจจะต้องไปหาฟิวตรงที่ชีแบบหั่นศพปะ ไม่แน่ ไปนี่แหละฟิวส์น่าจะอยู่ตรงนั้นไหนวะอ๋อนี่ไงข้างบน กูขึ้นไปไงเนี่ย จับขายนี่เหรอ เอ้า ฉันบัก ฉันบัก ช่วยด้วยซิก ซิก อีดอกอะไรเนี่ย โอ้ยเกมก็แอบบักเยอะอยู่นะ โอเคปะ รู้แล้วเราต้องดึงไอ้นี่ออกมา ดอกกูนึกว่าให้เป็นจับขาอีนั่น ฮัลโหลมาก ช่วยดึงหน่อยค่ะ อึ๊บโอเค เอ้าขึ้นไงอ๋อขึ้นด้านข้างเหรอ เอ้า งงมากกระโดดถึงแต่ไม่ให้กูถึง ได้ฟิวแล้วไปดิ ชีจะมาอย่างวะ รักษาเสร็จยังคนไข้อ่ะ ไปแล้วนะ รักษาดีๆนะดูคนไข้แบบว่าตอนแรกก็ดิ้นปกติหายใจดีแต่พอไปรักษาปุ๊บ เฮ้ย ปล่อยกูเซ่ควายขึ้น ซีควายเชียร์แล้วมึงอะ ไอ้เหี้ยฉันทำสไลด์ไว้มันไม่สไลด์วะ ฉันตั้งค่าให้มันสไลด์ไว้มันไม่สไลด์อ่ะ งงปะเนี่ยมันมาเปลี่ยนฉันสาตั้งไว้แหละมันเปลี่ยนทำไมเอ่ย ว่าอยู่มันไม่สไลด์ให้ ฉันไม่ถนัดอีปุ่มนั้น แม่งไอซิกวิ่งเร็วใช่ อีดอก มาหลังกูจะวิ่งไปก่อนกูฮัลโหลมาก โอเคตั้งค่าปุ่มใหม่แล้วทุกอย่างโอเค ไป สัตว์ ซิกกูไหนอะ เซ็ก อีควายรอ รอกูไอสัตว์ เหี้ยเห็นกระตัว ควายเอ้ย หน้าเป็ดมากไอสัตว์โอ้ย โอ้ยโอ้ยต่อค่ะต่อค่ะ จะทำได้ไหมเนี่ย โอ้ย อีบ้าอีบ้าอีนิดเดียวสไลด์ อีควายทันไหมเนี่ย เฮ้ย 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 รอดยัง รอดยัง ไอสัตว์วิ่งไม่ได้หรอ วิ่งไม่ได้หรอ เฮ้ย โอ้ย คือยังไง กูต้องเข้าหรือว่าไง เคเข้าเข้าเข้าวะ แอบก่อน เผามันเลยนะไอ้ซิก เผามัน ไอ้ซิกเผามันปิด ปิดแล้วเผาดิ ให้ให้กูออกไปก่อนเหรอ เอ้ยเออเผาปิด แล้วดึง ดึงไม่เป็นไรกูดึงเลยสัตว์ เร็วเออ โอ้ย ลาก่อนค่ะอีหมอแปลก อีบ้าโอ้ย ได้ซิกคือชิลกันปะ นั่งแบบว่า นั่งผิงไฟชิลเลยนะเธออะ ไปกันต่อเลยไหม ไปต่อได้ปะ มาซิก ซิกมา มา ฮึบ ไปสู่บทต่อไปแล้วนะคะ อีนี่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ว่ากรีดสนั่นปะเมื่อกี้ อีบ้าปะ โอ้ยอีซิกไออีกแล้ว โอเค เอาไงต่อดีเราพักไว้ตรงนี้ดีไหมแต่ฉันดูคลิปก่อนเราอัดมากี่นาทีละถ้าเกินครึ่งชั่วโมงก็พอก่อน กี่นาทีแล้ววะ เหมือนเล่นแป๊บเดียวนะ เอ่ออัดมาสามสิบนาที เอ้ย no no ต่อเลยปะล่ะต่อนิดนึง เดี๋ยวขอดูก่อน ถ้าเจอบอสตัวใหม่ก็คืออาจจะพักไหม หรือว่าพักตรงนี้ดี ถ้าว่าพักตรงนี้เลยดีกว่าว่ะ <laughs> พอเราสู้บอสบอสนึงจบก็คือจบไปเลยเนาะโอเคยังไงก็ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาดูกันถึงตอนนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะคะแล้วมารอชมกันในคลิปหน้าเนาะว่าเราจะเจอตัวอะไรหรือเปล่านะคะแต่ฉันรู้แล้วว่าต่อไปเราจะเจออะไร <laughs>